ก็เลย เปลี่ยนอาหารด้วงครับสองเดือน โอ้โห กินดีขนาดสองเดือนมาได้ ด้วงกว่างตอนสองเดือนนะครับ กันยาตุลา ด้วงกว่างครับ สองเดือนนะครับ ตัวอย่างใหญ่แล้วครับ พ่อพันธุ์ตัวใหญ่ครับ แยกแยก แยกในถังกันเนาะ ไว้นับทีหลัง ถ่ายไปเลย นี่นะ โอ้ โตเร็วมาก เพราะว่ามันขึ้นมาบนดินทำไม ต้องเปลี่ยนอาหารแล้วครับ สองเดือนอย่างโตเลยครับ มันต้องไป โอ้ กี่ตัวหมูนี่ ทางเดียวนี่ เฮ้ย ดู สองเดือนมาได้ ตัวนี้ไม่เงา มันเย็นเนาะ ถ้าถ้านี่นี่ วันนี้มันได้เปิดน้ำเพื่อมัน เปียกเปิดไว้หลังบ้าน ยอกยอกเจ๊กเจ๊ก บางตัวก็ตัวเล็กอยู่นะครับ สองเดือน ป๊าด เดี๋ยวค่อยนับตัว หมดละ ปิดเลยเลย